กันนะ
อ๋ออันเนี้ยพี่ตัดให้ตัวเองก็ <laughs> ทำสักท่อนหนึ่งเออ ทำสักท่อนหนึ่งอ่ะ
เท่านั้นแหละ
ไอ้เรื่องของตัวนี้ดูจะไม่รอดแต่เสร็จได้อ่ะต่อ
คราวนี้ลองร้องเนื้อเพลงเอาให้โลกหยุดหมุนไปด้วยเพลงของเราเลยนะ
อ่ะแล้วเปิดตัวมาหน่อยทางไทยอยากไป
ตรงนี้
อ่าอ่าอ่า
เธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอคงเคยได้ยินเพลงรักมานับร้อยพัน มันอาจจะโดนใจแต่ก็มีความหมายมันเหมือนกัน แต่ที่เธอ ฟังเพลงนี้
เดี๋ยวพี่เอื้อขอหยุดเพลงก่อนนะพี่พี่โดนัทขอเปลี่ยนบล็อกนิดนึงอ่ะพอฮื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 อก่อนที่หนูจะบอกว่า คราวนี้ลองร้องเพลงอ่ะเหมือน แบบให้กลับไปนั่งตรงโลดเหมือนจะแบบ ลองดูอีกทีนึงบล็อกมันจะได้สวยกว่านี้อ่ะหนูไปนั่งเบียดคุณโลด เป็นแบบประจบอ่ะ อ่ะมานั่ง คราวนี้ลองให้โลกอยู่เหมือนด้วยเสียงของเราเลยนะแล้วก็ไปนั่งไปนั่งก่อนแล้วเหมือนมองหน้าคุณโลดว่า มิวสิกค่ะ
คราวนี้ลองร้องเนื้อเพลงเอาให้โลกนี้หยุดหมุนไปด้วย
พูดตรงนี้
อ๋อพูด
อ่ะพี่พูดอ่ะอ่ะพูด
คราวนี้ลองร้องเนื้อเพลงเอาให้โลกนี้หยุดหมุนไปด้วยเสียงเพลงของพวกเราเลยนะ
แล้วก็กุ๊ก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 ไปหาคุณโลดอืม อ่ะมันจะได้สวยหน่อยพอมันเปิดมาอะไรอย่างงี้ พี่ตองอย่าลงจากวงกลมเนาะเออมันมีวงกลมอยู่
เคยได้ยินเพลงรักมานับร้อยพัน มันอาจจะโดนใจ แต่ก็มีความหมายมันเหมือนกัน แต่ที่เธอ ฟังเพลงนี้ เพลงที่เขียนเพื่อเธอเท่านั้น
เพื่อเธอเข้าใจความหมายแล้วใจ จะได้มีกัน และกัน
ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน ดังในใจความบอกใน
อ่าเดินไปหน่อยเดินไปล้อมรวมกัน
กวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจ ฉันมีปลายทาง
โอเค สมมติว่าประมาณนี้ก็จบแบบสวยงามไฟเฟดลงตึ้งเอาละคุณโรจน์ก็จะลุกขึ้นเอาละวันนี้ดีมากนะทุกคนอย่าลืมทำเอ็กซ์ไซส์ที่ครูให้ล่ะคุณโรจน์เดินออกไปตุ๊กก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 ุ๊กพวกเรายังยืนอยู่ตรงนี้อยู่
อืม ใจไม่
เน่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 เลย
เน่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  เน่เน่ ทำไมเขียนอีกแล้ว
โอเคพี่เอื้อเดี๋ยวพี่โดฝากจับเวลาหน่อยพี่
ทุกคนที่ไม่พอใจครูใหญ่นี่คือทุกคนทุกคนเลยหรือว่าเฉพาะสี่คนนี้
ทุกคนคือเพื่อนอ๋อเฉพาะสี่คนนี้
ไอ้ใช่ใช่เนี่ย ใช่นี่เฉพาะสี่คนแต่ว่าทุกคนก็คือยืนอึ้งอยู่
สี่คนนี้
งงๆว่าเกิดอะไรขึ้น
อ๋องั้นทุกคนมาทุกคนดีกว่าอืมทุกคนทุกคนทุกคนเอ้ยแต่แก๊งพี่เปลี่ยนบล็อกอันนึงนิดเดียว
อันนี้ทุกคนใช่ไหม โอเค
ตรงที่พอสองคนนี้ ถ้าพวกเธอเราลงเราไม่เพี้ยนก็สอนเทคนิคให้เพื่อนดูดีไหมพยักหน้ามองหน้ากันกุ๊ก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 ไปนั่งลงปุ๊บโคมไฟไอ้นี่มองหน้ากันแล้วแบบหืมแต่ว่ามันก็แบบ
ทุกคนว่ะ อืม
เล่นมุกภาชนะดีกว่าอย่าเดินมาเอาเลยแบบ แล้วก็ดึง แล้วก็จับย้ายกลับไปที่เดิม แล้วก็บอกให้สอนเออสอนต้องชัดต้องชัดตองต้องเล่นให้คนอื่นเห็นด้วยมันต้องอย่างนี้พอไอ้นี่เดินไปนั่งเดี๋ยวสอนเองแบบ
คนดูคนดูจะบอกใช่ด้วยวะ
ก็ได้วะ